นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอกราบนมัสการ พ่อท่านสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ท่านทั้งหลาย ที่เป็นลูกของแม่ทุกคน ถามว่าทำไมอาตมาจึงเอ่ยคำว่า ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของแม่ทุกคน เพราะ พูดยังไงก็ไม่ผิด แต่ถ้าไปทักทายว่าท่านทั้งหลายเป็นแม่ของลูกทุกคนเนี่ย อันนี้ผิดได้ด้วย เพราะว่าผู้ชายก็เป็นแม่ของลูกไม่ได้ เนาะแม้กระทั่งผู้หญิง บางคนก็เป็นแม่ของลูก บางคนก็ไม่ได้มีโอกาสเป็นแม่ของลูก ถูกต้องไหม เพราะนั้นท่านที่เป็นลูกของแม่ทุกคนเนี่ย จึงเป็นคำทักทายที่ถูกต้องหมดเลย ไม่มีใครที่ไม่เป็นลูกของแม่ ประการที่สอง แม่ของเราเนี่ย มีเพียงหนึ่งใน 7,000 ล้าน คือโลกเราเนี่ยมีประชากรของโลกประมาณ 7,000 ล้าน แต่แม่ของเราเนี่ยมีได้เพียงแค่1คนเท่านั้น จะหาใคร มาแทนแม่เราเนี่ย ไม่ได้ อย่างอาตมาเองเนี่ยก็มีแม่ยุ้ย จันเศรษฐี เพียงผู้เดียว ใน 7,000 ล้านคนเนี่ย จะหามาแทนแม่ยุ้ยจันเศรษฐีไม่ได้ เพราะว่า บัดนี้ท่านก็ตายจากไปแล้ว เมื่อสักครู่นี้อาตมาฟังเพลง เนาะ อาตมาฟังเพลง ที่เปิดเนื่องในวันแม่ ชอบมากเลยทีเดียวอะ นั่งฟังไปก็จด เนื้อเพลงไปอะ โยมต้องเข้าใจด้วยนะอาตมาเองเนี่ย เป็น student ตลอดชีวิต คือเป็นนักศึกษาตลอดชีวิต อะไรผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เอาเป็นการศึกษาหมดเลย เพราะนั้นใครถามว่า อาตมาเป็นใคร ตอบว่าอาตมาเป็นนักศึกษาตลอดชีวิต เมื่อกี้ฟังเพลงแล้วชอบมาก จดว่า ลูกจ๋า แม่อยู่คนเดียว แก่เฒ่าเปล่าเปลี่ยว จะมองหาผู้ใด เห็นไหมนี่ท่อนตอนหนึ่ง ลูกจ๋า แม่อยู่คนเดียว แก่เฒ่าเปล่าเปลี่ยว จะมองหาผู้ใด มีอีกท่อนหนึ่งบอกว่าอุ้มท้อง9 เดือน คลื่นเหียนอาเจียน อดอยากเปรี้ยวอยากหวานทรมานอดทน นั่นใช่ไหม นี่เป็นอาการของแม่กำลังแพ้ท้อง อุ้มท้อง9 เดือน คลื่นเหียนอาเจียนอยากเปรี้ยวอยากหวานทรมานอดทน กว่าจะได้เป็นคนแม่ยอมทนเพราะใครใช่ไหม กว่าจะได้เป็นคนแม่ยอมทนเพราะใคร รักลูก รักลูกแม่ เพราะรักลูก แท้ๆคนเป็นแม่ จึงยอมทน เนี่ยจดได้ไม่ครบทุกคำ จดได้เพียงบางถ้อยคำบางตอน ตื่นขึ้นมาแต่เช้า แม่หุงข้าวต้มปลา จวนจะได้เวลา ไปท้องนาอีกครา ทุกวัน ที่แม่อยู่ด้วยความหวัง ดังแสงทองส่องฟ้า ลูกนั้นไปศึกษา ในสังคมเมืองกรุง นาก็คือความหวัง ดังชีวิตจิตใจ และสุดท้ายบอกว่า ม่านเมฆบดบังในตา สาริกามิคืนกลับคลอน ม่านเมฆ บดบังในตา สาริกามิคืนกลับคอน ก็ จริงๆก็คือเป็นบทเพลงที่กล่าวว่า แม่เนี่ยส่งลูกไปเรียนในเมืองกรุง โดยหวังว่าที่สุดลูกเรียนจบ ก็จะได้กลับมาสู่ท้องนา กลับมาสู่แม่ โดยลืมไปว่าอันนี้เป็นกลอนของอาจารย์ศิวการปทุมสูตรนะ ทุ่งศักอาสมอำเภออู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรี แต่งกลอนไว้ว่า ไล่ลูกออกไปเล่น เย็นก็กลับ ไล่ลูกออกไปรับ การศึกษา มันไปแล้วไปรับ ไม่กลับมา เสียน้ำตาเพราะรัก ไล่จากเรือน อีกครั้งหนึ่ง ไล่ลูกออกไปเล่นเย็นก็กลับ แต่ไล่ลูกออกไปรับ การศึกษา มันไปแล้วไปรับ ไม่กลับมา เสียน้ำตาเพราะรัก ไล่จากเรือน ก็อยากจะฝากบอกกับ แม่ของลูกทุกคน ว่า เมื่อเราให้กำเนิดลูกมาแล้ว แม่จะต้องทำใจนะ สุดท้ายเขาก็จะต้องไปจากเรา อย่าไปหวังว่าลูกจะอยู่กับแม่ตลอดไป ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยอาตมาไปมา2 ครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกาะใต้กับเกาะเหนือ คนแถบนั้นเนี่ยพอลูกอายุประมาณ18 ปีเขาก็จะให้ลูกออกไปใช้ชีวิตนอกบ้าน ไม่ต้องยึดโยงอยู่กับแม่ ไม่ต้องยึดโยงอยู่กับครอบครัว หมายความว่าไปดูแลตนเอง ไปรับผิดชอบตนเอง ไม่พนอให้ลูกเนี่ยต้องเป็นลูกแง่ ติดแม่ตลอดเวลา อันนี้เป็นเรื่องที่ จะบอกว่าดีก็ดีนะ จะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ดีอ่ะมันขึ้นอยู่กับเราจะมองในมุมไหน แต่ปรากฏว่าวิถีชีวิต การเลี้ยงลูกแบบให้ลูกพึ่งตนเองเนี่ย ในระยะยาวแล้วจะดี แต่การเลี้ยงลูกแบบชนิดที่เรียกว่า ให้ลูกจะต้องอยู่กับแม่เนาะ อยู่กับแม่อยู่กับพ่อไปจนตลอด บางทีมันก็ทำให้ลูกเนี่ยขาดความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย ขาดการพึ่งพิงตนเองที่สุดเอาตัวไม่รอด เคย มีคำพูดอยู่ตอนหนึ่งเขาบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่น และก็เลี้ยงลูกด้วยนม แต่มีคนบางคนบอกว่าไม่ใช่หรอก จริงๆมนุษย์เป็นสัตว์เลือดเย็น และเลี้ยงลูกด้วยเงิน จริงไม่จริง มนุษย์เป็นสัตว์เลือดเย็น และเลี้ยงลูกด้วยเงิน พูดตามความจริงการเลี้ยงลูกของแม่ในยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่เหมือนแม่ในยุคก่อนเนาะ อย่างอาตมาเองเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่มีลูกเยอะ จริงๆเกิน10คนนะแม่อาตมาเนี่ยมีลูกเกิน10คน เพียงแต่ว่าตายไปตอนเด็กๆสัก 3-4 คนมั้ง เพราะฉะนั้นเหลืออยู่8คน เหลืออยู่8คน อาตมาเป็นลูกคนที่6เพราะฉะนั้นการมีลูกเยอะเนี่ย ฟังดูเหมือนไม่ดีอะ แต่ปรากฏว่าการมีลูกเยอะเนี่ย ทำให้เฉลี่ยความรักกันไป ลูกบางคนเนี่ย ได้รับความรัก มากสักหน่อยหนึ่ง ลูกบางคนได้รับความรักดูจะน้อยไปสักหน่อยหนึ่ง แต่อย่างไรก็เป็นการเกลี่ยกันไป อย่างแม่อาตมาเนี่ยพ่ออาตมาเนี่ยอาตมาจริงๆไม่มีพ่อมีเตี่ย เพราะว่าเลือดเนื้อเชื้อไข มีส่วนผสมจีนอยู่ด้วย จึงเรียกว่าเตี่ย ปรากฏว่าท่านก็จะให้ความสนใจใส่ใจ ส่งเสียเลี้ยงดู พี่ชายคนโตนะมากหน่อยเพราะว่าเป็นคนแรก ที่ได้รับการส่งเสียไปเรียน ในตัวอำเภอและตัวจังหวัด ในที่สุดก็จบมัธยมศึกษา ไปเรียนต่อ จนกระทั่งได้เป็นข้าราชการอาตมาพยายามเลี่ยงๆไม่ลงรายละเอียดนะเพราะว่า บัดนี้พี่ชายก็ตายไปแล้ว บัดนี้พี่ชายก็ตายไปแล้วแล้วก็จะไม่พูด ในด้านลบในด้านมืดของคนที่ตายไปแล้ว อาตมาพยายามเลี่ยง ไม่พูดด้านมืดไม่พูดด้านลบของคนที่ตายไปแล้ว แต่บอกไว้แต่เพียงแค่ว่าคนที่เรียน ได้รับความรักในวัยเด็กเยอะๆเนี่ย โดยเฉพาะได้รับความรักจากพ่อจากแม่เยอะ เอาเข้าจริงแล้วระยะยาวแล้วชีวิตไม่ดี ชีวิตประสบกับความล้มเหลว อันนี้เป็นเรื่องที่เราก็น่าจะรู้กันตามหลักของเหตุผลอยู่แล้ว เมื่อได้รับมากตอนเด็ก ตอนโตก็จะอ่อนแอแบเบาะและก็เปราะบางที่สุดก็สู้ชีวิตไม่ไหว และก็มีอันเป็นไปในลักษณะต่างๆเดี๋ยวบอกกับพี่น้องให้ก็อาตมาพยายามพูดแบบหลบๆหวัดๆเพื่อต้องการจะให้เข้าสู่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความรัก ของแม่ ความรักของพ่อ อย่างอาตมาเป็นลูกเกือบๆท้ายๆเป็นลูกกลางๆ พ่อแม่ก็ส่งให้เล่าเรียนเหมือนกัน ตอนเองก็เรียนเก่งแล้วก็สอบได้ที่หนึ่งแทบทุกปี ถ้าไปทางโลกก็มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จในทางโลก พอสมควรทีเดียว แต่เพียงแต่ว่าเบนเข็มชีวิตมาสู่ทางธรรม พอมาเป็นทางธรรมเนี่ยก็ได้ข้อยุติอยู่ประการหนึ่งว่าการตอบแทนบุญคุณแม่ที่ดีมากเนี่ยคือการทำให้พ่อแม่มีธรรมะ ถ้าเราทำให้พ่อแม่มีธรรมะเนี่ยพ่อแม่ก็ จะประสบความสำเร็จทางจิตวิญญาณเนี่ยค่อนข้างสูง ก็เลยอยากจะฝากบอกกับท่านทั้งหลายได้รับรู้ความจริงว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราพึงปฏิบัติตนเป็นคนดีมีธรรมะ และการที่พ่อแม่บอกว่าเกาะชายจีวรของลูกชายพระลูกชายไปสวรรค์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าพระเนี่ยก็คือผู้ที่มาบวชเป็นพระอย่างอาตมาเนี่ย ผู้หญิงก็ ทำให้พ่อแม่เกาะผ้าถุงไปสวรรค์ได้ นะ ผู้หญิงจริงๆก็สามารถบวชได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเพศมาเป็นพระมาเป็นสมณะแบบอาตมา ท่านเป็นพระโสดาบันท่านเป็นพระสกทาคามีท่านเป็นพระอนาคามีจนถึงเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็อยู่ในเพศฆราวาส อาตมาก็ว่าจริงๆสามารถเป็นไปได้ และพ่อแม่ก็สามารถ ไปสู่ความเป็นผู้มีจิตวิญญาณในระดับสูง เช่นเดียวกับลูกเป็นผู้นำพา อันนี้ได้ ก็เลยให้กำลังใจท่านทั้งหลายที่มีแม่ ไม่ว่าแม่จะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็ตาม เนาะอย่างอาตมาเนี่ยแม่ตายพ่อตายพ่อตายวันที่9กุมภาพันธ์ ปี 2561 หลังจากนั้น4วันวันที่13กุมภาพันธ์ แม่ก็ตายตามไป พอวันที่14กุมภาพันธ์ศพพ่อและแม่ ก็ตั้งคู่กัน ที่บ้านหลังที่พ่อแม่พักอาศัยอยู่นั่นแหละ พอวันที่17กุมภาพันธ์ ศพพ่อศพแม่ก็เผาเมรุเดียวกัน ก็คือเหลือแต่กระดูกณปัจจุบันเนี่ย ระยะเวลาผ่านไปหลายปีแล้ว ขอให้พี่น้องเราจงบอกกับตนเองว่าจริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ย ไม่เคยตายจากเนี่ยวันนี้อาตมาได้ฟังเด็กคนหนึ่ง ชื่อเด็กชายก้าวอายุ4ขวบ เด็กชายก้าวมาเล่นอยู่ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน แม่ชื่อแม่แก้วแม่แก้วก็อยู่กับลูกแทบจะตลอดเวลา เด็กชายก้าว อาตมาถามว่าเด็กชายก้าวคุณพ่อชื่ออะไร เด็กชายก้าวตอบว่าชื่อรัฐ คุณแม่ชื่ออะไรเด็กชายก้าวตอบว่าชื่อแก้ว ในที่สุดอาตมาทราบว่ารัฐเนี่ย ตายไปเมื่อปี 2560 จริงๆก็ต้องบอกตรงๆว่ารัฐนี่คือน้องชายคนที่ติดกับอาตมา <laughs> เพราะนั้น แก้วเนี่ยก็เป็นหลานสาว เป็นหลานหลวงลุงคืออาตมา แล้วแก้วก็มีลูกชื่อก้าวที่อาตมาเล่าให้ฟังเนี่ย อาตมาก็บอกเด็กชายก้าวว่า คุณพ่อของ ไม่ใช่นะคุณพ่อสิเนาะ คุณตาใช่ไหม คุณตาก็คือพ่อของแม่ตายไปแล้ว เด็กชายก้าวเถียงอาตมาว่ายังไม่ตายแค่เสียชีวิตนั่น <laughs> เด็กอายุ4 ขวบนะเถียงอาตมา บอกว่า คุณตายังไม่ตาย คุณตาแค่เสียชีวิตนั่นแกไปฟังใครไว้ก็ไม่รู้ แต่เด็กคนนี้ท่าทางฉลาดซน เล่นอยู่ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนอาตมาออกมาเนี่ย ยังเล่นกับคุณตาอยู่เลย คุณตาชื่อไพรัตน์ เป็นคนเฝ้ามูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนนี่แหละ รู้สึกส่งลูกแบดกันไปมาเนี่ย ลูกแบดแทนที่จะตีส่งกันเนี่ยแกใช้มือเนี่ยโยนลูกแบดให้ตา แล้วแกโยนท่ายากด้วยนะ จนตารับไม่ได้พอตารับไม่ได้แกจะหัวเราะกลิ้งเลยขำตาที่รับไม่ได้ แล้วเวลาตาเนี่ยหยิบลูกแบดมินตัน โยนให้แกเนี่ยตาพยายามโยนให้ถูกมือแกให้ถึงมือแกแล้วแกก็รับได้ แกก็หัวเราะว่าแกสามารถรับได้ แต่เวลาโยนให้กับคุณตาเนี่ย คุณตารับไม่ได้แกก็หัวเราะขำใหญ่เลยคุณตารับไม่ได้คุณตาคนนี้ฉลาด ไม่ใช่คุณตาโดยตรงหรอกเพิ่งเจอกันวันนี้เองแต่เล่นกันทั้งวัน คุณตาเนี่ยเวลาเล่นกับเด็กเนี่ย จะแพ้เด็ก เนาะ จะยอมแพ้เด็ก ในขณะที่เด็กเนี่ยก็จะเอาชนะคุณตาอยู่เรื่อย นี่โปรดสังเกตนะเขมรเนี่ยเป็นเด็กนั่นใช่ไหม <laughs> เขมรเนี่ยเป็นเด็ก ไทยเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ เนาะ เพราะนั้นบทบาทของเขมรเนี่ยจึงมักจะเป็นเด็กที่มักจะชอบเอาชนะผู้ใหญ่ แล้วก็หัวเราะเอิกอักเอิกอักเหมือนเด็กชายก้าวอายุ4 ขวบ ที่เรามาพบปะจะเจอมาเมื่อสักครู่นี้แหละ เนาะ คนเป็นเด็กมักจะชอบเอาชนะ เดี๋ยวลองสังเกตดูสิถ้ามีลูกเล็กๆเนี่ยนะอายุไม่ห่างกันมากมายนักเนี่ย คนตัวเล็กเนี่ยจะชอบเอาเรื่องคนตัวใหญ่ ไม่ใช่คนตัวใหญ่เอาเรื่องคนตัวเล็กนะ คนตัวเล็กเนี่ยจะเอาเรื่องคนตัวใหญ่อาตมาสังเกตมานักต่อนักแหละ คนตัวใหญ่มักจะยอม มักจะถอยๆแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ถ้าตัวใหญ่เนี่ย ยอมมากเกินไปเนี่ยก็ทำให้ตัวเล็กเสียคน ก็ต้องมองมุมนี้ด้วยบ้างเหมือนกันนะ บางทีตัวเล็กก็จะลามปาม ว่าฉันเป็นผู้ชนะ ก็ชนะอยู่เรื่อย เหมือนกับไทยเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ไปย้วนหยวนยอมยอมกัมพูชาเขมรมานานนะ เขมรเนี่ย ถือเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นเพลงชาติขยบขยบเข้ามาสิกระแสะกระแสะเข้ามาสิใช่ไหม นั่นแหละเขมรถือเพลงนี้เป็นเพลงชาติหรือไงก็ไม่รู้อะ เพราะนั้นก็เลยมายึดครองดินแดนอธิปไตยของประเทศไทย จนกระทั่ง ไทยเราก็ถือว่าเถอะ เนื่องจากผู้ใหญ่ของทั้งสองประเทศเนี่ยชอบพอกัน สัญญาณมาจากผู้ใหญ่สองประเทศแล้วว่าเอาเถอะนะ ถ้าอย่างไรนะเดี๋ยวพูดกันเป็นการภายใน เพราะนั้นฝ่ายปฏิบัติในพื้นที่เนี่ย บางทีก็เกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่ จนกระทั่งในที่สุดเนี่ย ก็เลยเกิดการครอบครองปรปักษ์ โยมทราบกฎหมายการครอบครองปรปักษ์ไหม ครอบครองปรปักษ์ก็คือเกิน10 ปี ก็จะได้โฉนด นะนั่นแหละนะไม่ใช่ได้ทันทีนะต้องไปฟ้องศาลนะ ถ้าศาลอนุมัติก็จึงจะได้โฉนด เนี่ยคนก็จริงๆกฎหมายนี้มีไว้เพื่อที่ดินเนี่ย ไม่ปล่อยรกร้าง ไม่ปล่อยว่างเปล่า เพราะถ้าปล่อยที่ดินว่างเปล่าให้อยู่ในกรรมสิทธิ์ของนายกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่านายกเนี่ย ถือครองที่ดินไว้เป็นของตน โดยที่ไม่กระจายให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมจริงไหม เพราะฉะนั้นจึงมีกฎหมายครอบครองปรปักษ์ไง แต่กรณีระหว่างพื้นที่ชายแดนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เป็นพื้นที่ครอบครองปรปักษ์ แต่ปรากฏว่าเขมรกัมพูชาเนี่ย เขาไปถือว่าถ้าทหารคนไหนยึดครองที่ดินชายแดนได้เอาลูกมาอยู่เอาเมียมาอยู่เอาครอบครัวมาอยู่ ถือว่าคนคนนั้นเนี่ยได้สิทธิ์ถือครอง ที่ดินตรงนั้นไปได้เลย อันนี้ถือว่าเขมรทึกทักเอาเองนะ เขมรเป็นขี้ตู่กลางนาขี้ตาตุ๊กแกขี้มูกอะไรนะยายแก่ ขี้มูกยายแก่ ไม่ใช่ขี้มูกไหลแท้ๆ ขี้มูกยายแก่ อรแวะ อรชรนะ นั่นแหละรู้สึกได้ยินมานานแล้ว เขมรพยายามทำแบบนี้นะ พยายามรุกคืบ พยายามรุกคืบ แต่ในขณะที่ไทยเองเนี่ย ก็ไม่เอาจริงเอาจังเหยาะแยะ หย่อนยานยอมเห็นด้วยไหม เหยาะแยะหย่อนยาน เพราะ แบบเบาะและเปราะบางเห็นไหม อาตมาพูดอย่างไม่เกรงใจเลย เนี่ยถ้า รัฐบาลชุดนี้สามารถต่ออายุราชการให้กับ พลโทบุญสินพาดกลางได้เนี่ย รัฐบาลนี้ไม่ใช่คน แต่เป็นเทวดา เข้าใจไหม ถ้าสามารถต่ออายุราชการเพราะว่าเราไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึกถูกต้องไหม เราไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึก สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ แล้วพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ย เป็นทหารที่ รู้สึกเข้าตากรรมการนะ เป็นคนที่สงบ นิ่ง แต่เป็นน้ำนิ่งเป็นน้ำนิ่งไหลลึกอ่ะ เนาะ เป็นคนที่ทำงานแบบเอาจริงเอาจังอ่ะ แม้จะไม่เอาเป็นเอาตายก็ตามโยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม พลโทบุญสินเนี่ยเอาจริงเอาจัง แม้จะไม่เอาเป็นเอาตายก็ตาม วันก่อนได้ยินว่า ท่านประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเนี่ย อาจารย์ปานเทพบัวพงษ์พันธ์เนี่ย ส่งสัญญาณไปว่า น่าจะสนับสนุนการต่ออายุราชการให้กับแม่ทัพภาคสอง ได้ยินเสียงตอบมาจาก คุณภูมิธรรม แล้วว่าไม่โอเค ได้ยินเสียงตอบมาแล้วว่าไม่โอเค เอาละ บัดนี้เนี่ยอาตมาก็อยากจะขอ เอาเถอะเคารพการตัดสินใจของภูมิธรรมก็แล้วกัน แม้ภูมิของท่านจะเป็นแบบนั้นน่ะอยู่ในระดับนั้นน่ะ เมื่อท่านไม่โอเคที่จะต่ออายุราชการให้กับแม่ทัพภาคสอง อาตมาก็จะขอ ต่อไปได้ไหมแต่ไม่ขอให้ต่ออายุราชการ ขอให้ย้ายเดี๋ยวโยม ตอนนี้กระทรวงกลาโหมขาดรัฐมนตรีว่าการอยู่ใช่ไหม ขาดสนามชัยหนึ่งใช่ไหม ขอให้ ทันวันเดียวที่วันใดที่พลโทบุญสินพาดกลางเนี่ย พ้นจากตำแหน่งแม่ทัพภาคสองกรุณาแต่งตั้งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในบัดดล เป็นสนามชัยหนึ่งในบัดดล อ้าวก็ท่านไม่ต่ออายุราชการให้กับแม่ทัพภาคสองใช่ไหม ก็เอาไปเป็นรัฐมนตรีที่ยังว่างอยู่ซะเลยสิ เห็นด้วยกับอาตมาไหม เห็นโยมเห็นด้วยกับอาตมาใช่ไหมโอ้เสียงปรบมือดังกระหึ่ม <laughs> ว่าไงว่าอย่าพูดนี้สิ ถ้าพูดนี้เท่ากับว่าถูกอาตมาครอบงำต้องเป็นปัญญาของโยมเอง เป็นไงเป็นกันตามนั้นใช่ไหม อาตมาขอจริงๆนะ ขอให้รัฐบาลเนี่ยเอาเถอะ ก่อนที่จะหมดวาระหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ก่อนที่จะหมดไปจากการเป็นรัฐบาลเนี่ย เมื่อพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคสองพ้นจากตำแหน่ง แม่ทัพภาคสอง ประการต่อไปถ้าจะแต่งตั้งแม่ทัพภาคสองคนต่อไปเนี่ย ขอให้เป็นแม่ทัพภาคสองที่อยู่ภายในการนำเสนอของแม่ทัพภาคสองคนปัจจุบันที่กำลังเกษียณอายุราชการนี้ เห็นด้วยกับอาตมาไหม คือให้พลโทบุญสินเนี่ยท่านเลือก แม่ทัพภาคสองมาแทนท่าน เพราะว่าจะได้รู้งานกันนะเหมือนกับ วิ่ง4 คูณ 100เนี่ยโยมเห็นด้วยไหม เหมือนกับวิ่ง4 คูณ 100เนี่ย เราจะส่งไม้ต่อให้กับใครก็ต้องเป็นมือรับไม้ที่ เหมาะมือกันนะใช่ไหม ถ้ามือรับไม้ไม่เหมาะมือกันเผลอๆไม้ร่วง <laughs> วิ่ง4 คูณ 100ก็จะแพ้ เพราะนั้นอาตมาจะขอกี่ประการเนาะหนึ่ง เอาเถอะ ถ้าแม่ทัพภาคสองไม่ได้รับการต่ออายุราชการเนี่ย ขอให้แม่ทัพภาคสองคนต่อไปเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งภายใต้การนำเสนอของแม่ทัพภาคสองคนปัจจุบันที่กำลังเกษียณอายุราชการไป ได้หรือไม่ นะปรบมือแล้วได้หรือไม่ และ เมื่อไม่ต่ออายุราชการพลตรีขอโทษพลโท บุญสินพาดกลางเนี่ยอ่ะก็ไม่เป็นไรท่านจันทร์เมื่อเสนอไปแล้วท่านไม่เห็นด้วยคุณปานเทพเสนอไปแล้วผู้ใหญ่ในรัฐบาลไม่เห็นด้วยเอ้าก็ไม่ว่า แต่ขอได้ไหมทันทีที่เกษียณอายุราชการ พลโทบุญสินพาดกลางกรุณานำพาท่านไปเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในทันทีทันใด ในทันทีทันใด นะ ยอม <laughs>